บ้านหลังแรกนี่
นี่บอกทีมอีก
ขวามือขวามือ ไปถึงเราไปกลับข้างหน้านู้น บ้านขวามือหลังแรก
วิ่งนะวิ่งนะ
มาเล่ๆที่บ้านลูกกันนะเพื่อน เพื่อนนอนที่บ้านเนาะ น้ำเนี้ยเราอยู่มัน เออล็อกไม่เดี๋ยวกัน บ้าง ดึงประตู
ดูได้ดูได้
ประตูหน้านะ
บัง
ตาได้ยังไง
อยู่กันอยู่
หึ ต่างได้อยู่ข้างหน้า
บัง
เดี๋ยวเปิดพอมี
บัง บัง บัง
นอนอยู่ไหม พัดลมเปิดไหม
เฮ้ยอย่าขึ้นมานี่อย่าขึ้นมา ออกมาออกมา
ตำรวจ
ออกมาตำรวจ
อยู่ในอยู่ใน
ออกมาประตูประตู
ขึ้น
ประตู เจออะไร
จำเตื้อปีดินี่ของปีกันขึ้นเอง
เจออะไร
ขึ้นเองมาขึ้นเองมา
เดี๋ยว เดี๋ยวเมงอย่างเข้าคนเดียวเราไปตั้มก่อน เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเมงใจเย็นใจเย็น
รอ
มานี่มา
หมวก
ออกไปออกไปแต่หน้าไป
เอาหมวกหมวกหมวก แบงหน้าเลยยัน แบงหน้าเลยน้อง
นับเลย
หมวกเปิดไฟ
มาแล้วมาจับมาแล้วมาจับ
เดี๋ยวมาจับ
สัญญาแล้วนี่นะสัญญาไหม
บุกคนตามไม่จับต้องทันยังว่าปัตตาลุงเนาะเดี๋ยวอันไม่จับไอ้ฟังนะ
เดี๋ยวอธิบายให้
ทำไมทำไรเหรอ
ถึงไหน
เดี๋ยวไม่ต้อง
เดี๋ยวน้ำมัน
เอาเดี๋ยวแสดงหมายจับตรงนี้สักนิดนะเตรียมรวมนี่ลงไปเอา
มาบัง
นี่เจ้าหน้าที่ตำรวจต้องต่อยดอเตรียมที่ปัตตาลุงเนาะ ให้ดูก่อนเราว่าเป็นตำรวจ
ผมจะที่ตชดที่ตามที่พัทลุงนะครับ มาตามหมายจับของศาลจังหวัดพัทลุงที่ 941/2567นะครับ โดยนายสัญญา ปีไหม ซึ่งต้องอ้างกระทำความผิดฐานประมวลกฎหมายยาเสพติดเมทแอมเฟตามีน ครอบครองเสพนะครับ ปีที่รับทราบได้ใช่ไหม ปีเคยถูกจับตามหมายจับนี้มาก่อนไหม หลังจากวันที่8พฤศจิกายนเนี่ย
เคยไหมตำรวจเคยมาแสดงหมายจับไปโดนเลยไหม
มาเดือนนี้
ไม่เคยมาแต่ติดใบสั่งอะไรมาซึ่ง
อ๋อ
ก็เราเป็นบุคคลตามหมายจับนี้จริงอะเนาะและไม่เคยถูกจับตามหมายนี้มาก่อนถูกต้องเนาะ
ถูกไหมปี นี่ปีไหม
ผมไม่ก็เพิ่งออกมา
ถูกไหม
ข้อมูลตามรูปภาพคือเราไว้เนาะเจ้าหน้าที่ไม่ได้จับบุคคลผิดนะ วันก่อนผมมาจับเรือจำได้ไหม สักปีว่าได้นะ ถูกไหมจับที่บ้านลังโน เนาะเหมือนเดิมกติกาเหมือนเดิมนะ ไม่ได้มีอะไรมากนะป่าตรง ศาลจังหวัดพัทลุงดำเนินการตามกฎหมายนะ
มีอะไรมั้ง
เราจับไปเนาะนะเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวนะ
มี